ครับผมวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการตัดไม้ด้วยเครื่องตัดหญ้านะครับผมวงเดือผมก็เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ เพิ่งลองเมื่อกี้ไปหน่อยครับ ตัดไม้นี่ก็ต้องใช้เครื่องตัดหญ้าขนาด 40 ซีซีขึ้นไปนะครับผม หรือแถวบ้านผมเรียกว่าเครื่อง4แรงนะครับ ตัดตัวนี้ก็ 45 หรือ 40 เท่าไหร่ซีซีนะครับ ก็ยังตัดไม่ค่อยไหวเนาะเร่งหมดก็ ยังเหนื่อยๆอยู่ครับต้องใช้เครื่องที่แรงเยอะพอสมควรนะครับผม วงเดือนใบ9นิ้วครับ การใช้เครื่องตัดไม้การใช้เครื่องตัดหญ้าตัดไม้เนี่ยเหมาะสำหรับการ โค่นต้นไม้ต้นแค่นี้นะครับผม ครับ มันเหมาะกับการโค่นไม้ครับเพราะมันจะไม่ค่อยเมื่อยหลังเนาะ ผมก็จะมาสาธิตได้ชมกันนะครับ